เดชพิชัยวันนี้เราเป็นแชมป์อยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ชิงอีกเส้นหนึ่งด้วย
ครับ
เราวันนี้ร้อยเท่าไหร่
112ครับ
มาเกินอะไรพระเจ้า
.6ครับ
ตอนนี้เรียบร้อยมาแล้วไปซ้อมอยู่ที่ไหน
เรียบร้อย ที่เดิมครับที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตนะกี่วันนะซ้อมมาเป็นเสร็จ
เป็นเดือน
เป็นเดือนนะชกวันนี้เกินร้อยไหมเรา
เกินครับ
ร้อยกว่ามีแน่นอนนะสามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ชนะ2ครับ
ชนะสองนะล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
112ครับชิงแชมป์
วันนี้ก็112นะคุมกี่โลรอบนี้
ประมาณ 4-5 กิโล
ก็ประมาณของนักมวยของเราประเภทยังไง
แข้งซ้ายมวยบู๊แข้งซ้าย
ขอลุงเพชรนี่ฝีมือนะ เราคิดว่ายาวกว่าเขาไหมเนี่ย ได้ร้อย
เขาน่าจะสูงกว่าเขาน่าจะลอยกว่า
อ๋อเขาน่าจะลอยกว่าเอ้าเราเป็นคนจากจังหวัด
สวัสดีครับ
พลอยรุ่งเพชรวันนี้เจอกันเดชพิชัยก่อนหน้านี้เราเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
112ครับ
ทั้งชิงสองเส้นเลยนะวันนี้ทั้งประเทศไทยของอ้อมน้อยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เรามีอะไรมั่งที่เอว
มีช่อง 7ครับ
วันนี้ก็มาเจอช่องสาม
ใช่
วันนี้พิกัดนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็เกือบเดือนได้ครับ
ซ้อมสอสมัยนะ
ใช่ครับ
เราได้ชกสัก200ได้ไหม
เกือบ
เกือบๆนะล่าสุดผลงานเราไปไง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นชนะใคร
แกนอุบลครับ
ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
112ครับ
วันนี้ก็112นะ
ใช่ครับ
น้ำหนักไปปล่อยทีนึง
55 โลครับ
คุมกี่โลครับ
ประมาณ 4-5 โลได้ครับ
เราก็ฝีมือนะเห็นพี่เขาไหมยังไงแข้งซ้าย
ก็มวยบู๊เดินจับตีอะไรเงี้ย
เราเคยเจอหมดแล้วแบบนี้เคยเจอมาแล้วนะ
ใช่
เราน่าจะลอยๆกว่าเขาหน่อยนะ
ลอยปะ
น่าจะลอยนิดนึงนะคนจากจังหวัด
ฝากแฟนคลับแฟนมวยทั่วประเทศและชาวจังหวัดยโสธรครับวันนี้จะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับ
ขอให้โชคดีครับนี่เทรนเนอร์ครับอาจารย์ตั้มครับนี่
พี่ครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
นี่ <laughs> อันนี้พ่อบ้านกรุงครับนี่ทีมงานนี่